เขาเรียกอะไรกันครับ รู้จักไหมลูก
ที่มันเป็นผ้ายืดนะลูก
เป็นผ้ายืดอ่ะ ผ้ายืด
ที่มันเป็นผ้ายืดนะที่เขาเวลาเราพัน
ผ้ายืดนักมวยเขาจะมาพันแขนพันขาเนี่ย
เข่า พันเวลาเราบาดเจ็บอ่ะ
ครับก็ พอเมื่อพันแล้วนะเชือกมันจะค่อยๆกระชับตัวเองอย่าไปพันแน่นพันเบาๆนะลูกนะเสร็จแล้วเมื่อเราคาดเชือกเสร็จนะครับ คันขึ้นมา ประเพณีโบราณเนี่ยสมัยก่อนเนี่ย ไม่คาดก็ได้ลูกต่อยมวยได้คาดก็ได้ไม่คาดก็ได้ไม่ว่านะแต่ว่าที่คาดกันก็เพื่อต้องการให้ปกป้องตัวเองไม่ให้ไปต่อยคนอื่นนะฮะ แล้วที่บอกว่ามีการเอาแก้วมาโรยทุบเปลือกหอยมาโรยแก้วมาติดที่เชือกคาดนี่ไม่จริงนะครับเป็นความเชื่อที่ผิดนะเพราะว่าสมัยนั้นไม่มีกาว ยูฮู กาวอีพ็อกซี่กาวตาช้างกาวอะไรที่มันจะเหนียวเหนียวพอที่จะติด วัสดุลงไปที่เชือกได้นะอาจจะมีแค่คลั่งหรือว่าอะไรสน
มีคลั่งแต่การใช้เศษแก้วเปลือกหอยเข้าไปใส่เนี่ยมันเหมือนไม่ใช่ลูกผู้ชาย
มี หนึ่งถูกต้อง
เพราะว่าวิชาการต่อสู้นี่คือเราไม่ได้พิสูจน์ว่าใครแพ้ใครชนะใครเก่งไม่เก่ง
ถูกครับ
แต่มันเป็นการฝึกฝนตัวเองให้มีจิตใจเข้มแข็ง
ครับ
มีระเบียบวินัยมีน้ำใจนักกีฬา เพราะฉะนั้นเราก็เมื่อเราเป็นผู้ที่ มีการฝึกฝนมีระเบียบวินัยมีน้ำใจนักกีฬาเราก็ไม่ควรที่จะมีอะไรที่ไปทำร้ายเขา และสกปรกแบบนั้น
โบราณเขาบอกว่าลูกผู้ชายมีดีจะอวดแต่ไม่ใช่คนอวดดีนะครับมีดีจะอวดฉะนั้นการชกมวยสมัยโบราณจึงเป็นการไปอวดความดีกันว่าเฮ้ยฉันเรียนมานะฉันมีความสามารถแบบนี้นะฉันเก่งนะ สิ่งเดียวที่อนุญาตให้ใส่ไว้ในเชือกคาดหมัดก็คือ เขาเรียกว่าขวานฟ้าขวานฟ้านี่จะเป็นหินเล็กๆกลมๆคนโบราณเชื่อว่าเป็นเครื่องรางของขลังที่เกิดขึ้นเวลาฟ้าผ่าที่ตรงไหนแล้วเขาจะไปเก็บ หินนี้ที่ตรงนั้นแต่สมัยใหม่นี่ก็คือจริงๆก็คือเครื่องมือการเกษตรสมัยโบราณในยุคหินที่ยังเอาหินมารับเป็นมุมคมแล้วก็มาเอาไว้แล่เนื้อหรือว่าขูดหนังสัตว์เพราะโบราณตก ผ่านมาแล้วเวลานานมันก็ฝังอยู่ในดิน คนโบราณไม่รู้ว่าคืออะไรเห็นรูปร่างแปลกๆก็เข้าใจว่านี่คือ ฟันยักษ์เอ่ยขวานฟ้าเอ่ยอะไรก็เรียกชื่อกันไปถือว่าเป็นของขลังหายากเหมือนคดนะฮะเหมือนเป็นทำเป็นเครื่องรางของขลังนำมาปลุกเสกได้ก็จะใส่ไว้ที่ซองนี้นะใส่ไว้ที่ในนี้นะสามารถยัดลงไปในนี้ได้ตั้งแต่ต้นนะเป็นสิ่งเดียวที่อนุญาตให้ใช้ใน การชกมวย ส่วนที่เชื่อว่ามีคาดเชือกโรยแก้วโรยขวดนั้นลองทำดูแล้วถ้าสมมติว่าเอาทรายนะคลุกทรายก็ได้จะเอากาวอะไรมาสมมติว่าเรามีกาวแล้วกัน น้ำข้าวสมัยนั้นหรืออะไรที่จะรู้อยู่ คลุกลงไปเสร็จเอาทรายคลุกพอชกไป โดนหน้าเขาเขาหรือเขาปัดหมัดเขาตกใจเขาปัดหมัดทรายเข้าตาเขาทรายเข้าตาตัวเองด้วย <laughs> ก็ยุ่งกันไปใหญ่เลยนะทำไม่ได้ครับยากมากนะครับ